อุ้ย
แกงแกงเด้อ ไปไปเขียนหนึ่งเขียนหนึ่งจากอันนี้นะ นั่นไงดอก ตาหรือว่า ต้องกระตุกนะ ข้ามบ่
ฮะ ข้ามดอก
ข้ามบ่
ข้ามหน่อยหนึง
รถรถรถ รถหางเห็นบ่
ฮะ
หางเห็นบ่แล้วมันลงเรื่องของเขา
มันเป็นลูกวินหนูหนูอันเพาะ
จับ จับพวกหางแล้วเขาจะเอาโตตัวหางไปจับไปเขาจะไปพัฒนาไปนะ
แล้วจำครับ จำเข้าใจ
ว่าเป็นการยาก
อยู่ในพันอยู่มันก็ไปลงนะเมียน ที่ขึ้นอยู่ดิ
ที่ขึ้นอยู่
มันลุกอยู่หัน
ถ้าจะดึงเฉียงเฉียงถ้าดึงเฉียงเฉียงมันจะลอยได้นะ ครับนี่
นี่น้ำก็ลึก
โอ้ยลืมคิดพ่อมันนี่มันนั่น
แอก
รถรถไฟมันหูมันหู ที่ไหน ที่ขึ้นอยู่ดิ
ถ้าถ้าตรงนี้มันจะขึ้นอยู่แต่มันจะน่าต้องเกาะหางไปด้วย น้ำนี่
อุ้ยลืมโทรศัพท์มาขวามือ
ไอ้คุณอยู่ โอ้เดี๋ยวไปได้ดอก แกต้องขืนก้อนไปได้ดิ อย่าเหยียบเหยียบกัน ลองลองก็ต้องเหยียบแล้วก็ลองเหยียบแน่นะ
เฮ้ยไปมาแน่เว้ย
เกียร์ไหนน่ะเกียร์ไหนไอ้จ๊ะ เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งจ้ะ จ๊ะไปสอง ไอ้โตตึงกันเด้อ ไอ้โตตึงก่อนไอ้โตตึงก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อมันนักตู้นะนี่ตายมันนักตู้ข้างหลังอะ
ปลดหางดีกว่า ปลดหางเราเอาโซ่ลากเอา วัดเราปลดหางไปนะวัด
อุ้ย
เหยียบคันชี้เบิ่งจ้ะ
เหยียบแล้วมันขึ้นหรอก ฮัลโหลเพิ่น
ให้จะปวดหาง
จังไหน
เดี๋ยวไปเช็คหน่อย
เดี๋ยวออกขานเลย
ฮะ
ก่อนไปขานเลย
ออกคานเลยจ้ะ
ครับตอนตอนล่างเอาเดี๋ยวโซ่เกาะลากไปเอาไปง่ายอยู่ดอก ครับมันมันทำแล้วมันสินั่นเดี๋ยวมันจะลงแห้งมันจะขึ้นง่าย
แต่ปลดออกบละนาย
ต้องลองเบิ่ง
ฟักลงไปฟัก
ถอยหลังดิ
โอ้ถอยหลังแบบนั่นเด่น
ปลดได้ได้บ่
ลงไหว
โอ้ย
นี่เป็นใจเรียนมาบอกไง
มาอยู่
น้ำมันแห้งดึงยากกว่ากีตมบนนี้
ที่นอกที่ลางติดกันด้วย
มันต้องถ้ามีสลิงไกลๆดึงอู้น
ดึงให้หนึ่ง
ต้องเอา
โอ้ยอยากลมแค่ ลมลุกอยู่
ดึงขึ้นตรงๆว่ะ
จะลงขยับโยกหางมึงจะติดเครื่องโยกขึ้นโยกลงมึง
ดึงบอกเดี๋ยวฝาก
ออกมาทางไหนเนี่ยเคาะเลย เคาะน้ำคุณมาก่อน เคาะเคาะน้ำคุณมา
เอาก่อนฟัก
วาง วาง วางหางวางหาง เออ ทางนี้ล้มแล้ว
ครับคนนี้ด้วย
นั่นดิ ล้มแล้ว หางก็บ่มีน้อยได้หาร้อยกว่าดอก
เดี๋ยว ครับคุณตัวนี้
นี่น่ะมันมันออกยากเลย
ได้โยกหาง
ยกยกให้ยกลองลองไปมีดเด้อ โยกค่อยๆนะโยกขึ้นแล้วก็วางลง เออวางลง วาง โยกขึ้นวางลงอีก โยกขึ้นแล้ววางลงอีกกลับไปกลับมาเรื่อยๆ เออค่อยๆวาง พอกัน แล้วว่าพอกัน พอกันพอกันจ้าทางนี้พอกัน ออกทางในทางนึงก็ง่ายหรอกต้องมัดกัน
นี่ดิ
ตอนนั้นต้องที่หลังอะไรพวกนี้ตอนนั้นจะง่ายอยู่ ถ้าตัวนี้ได้แล้วตัวนั้นง่ายเลย
มันก็เอา
อันนี้ออกมาจะจะรุดแล้วเด้เนี่ย
โซดึงหางอีกบัด
จะจะรุดแล้วเนี่ย
นี่ลำโพงก็ได้เสือ
ลงอีกจ้ะ ตอนนั้นสลักได้หรอบ่พี่ไง หมดแล้ว ได้แล้วอ่ะโยกโยก โยกขึ้นโยกขึ้นแล้วก็โยกลง วางดึงลง วาง ลงวางเรื่อยๆวางอีก วางนี่ไปเลย วาง วางครับ มันจะรุดแล้วนะ
เข่งขึ้นเลย
รุดมันก็จะบังัดกันนะ คนแนมบ่เห็นเนี่ยเดี๋ยวลงมาเราเดี๋ยวนี้จะรุดแล้วเนี่ย น้อยหนึ่ง
ได้อีกจ้ะ
ยกอีก ครับ วางให้สุดเลย ขึ้นระวางให้สุดอีก วางให้สุด ขึ้นน้อยเดียวก็ต้องขึ้นสูงดอกขึ้นน้อยเดียว เราแทกลงนั่นแหละ แทกลงอีก นอกแล้วนี่ คือรถแล้วนี่รถขาเดียวก็ได้แล้วนี่ ยกขึ้นไว้ยกสูงไว้ สูงอีก รุดแล้ว รุดแล้ว พอได้บ่เนี่ยสลักพอได้หรอบ่ ตรงนี้เห็นหรอ แกเลือดแกเลือด มีน็อตบ่ อ่ะ มันแนมมาเห็นทางนี้เนาะ อ่ะพอพอทั้งพี่ก็ได้เป็นไงมีน็อตบ่ เอาน็อตวางตีตรงนี้เลยไหม มีมีสลักยังบ่อยู่น่ะสลักน็อตยังไง
นี่นี่นี่นะน็อตนะ เออ เออ
ก่อนผมก็ไม่ได้ติดมาเท่ากัน ไปบอกให้ไงเข้าไป ที่รถเราได้ทั้งนี้ เขาไปเลิกรถทั้งนั้นแล้ว วางลงไป
มันโยกไปแล้ว
โยกเราจะรถแล้วเนี่ย
นั่นตัวนี้ที่บุรุษอ่ะ
ยังดูข้างนึงนะจากดูข้างนึงก่อน
เห็นหงสิ
เอาอันนี้ออกก่อนบ่ได้เป็นไง
ฮะ
ฮะ
อันนี้มันมันหล่มอยู่เนี่ยเนี่ย
มันก็
เนี่ย
ปรับออกก่อนก็ได้ป่ะลองมันมันก็คือเก่าตัว
อะไร
อืม
เอาทำมัน
เออเอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
ไปพุ่นเลย เรียบร้อย ว่าจะออก
หือ
อย่าผ่าน
เหยียบยัง
ตั้งตั้ง สตาร์ทให้มัน
เดี๋ยวไงเดี๋ยว เนี่ยดันไปบดดิดเดียว เออเสียวมือ ยกหางเบิ้ง ปักด้วยเดี๋ยวจะลน วางลงมาหนึ่งเบิด ว้าวหยุดหยุด อีกหน่อยนึงโยกอีก วางลง
ย่อจะออกบ่ออก
วางลง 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 วางลงวางกันวางกันพอ
โยกเลย
วางลง
ง่ายหลังอ่ะดึงแห้งไง
เออ เดี๋ยวตั้งตาก่อน
ออกออกฟ้าก่อนถ้ามัน
เกือบเยี่ยวแขนไม่ถูก
หนามันยังไม่ลงเนาะ
ขึ้นนะขึ้นนะ
บ่อยมันลง
กินขาดด้วยน่ะ
ลุกเสียแขกดินใต้ปีก
กินขึ้นนะ
โอ้มีค้อนใหม่ตัวนี้ห้องตัวนี้
แต่ผ่านไปน้ำมันขึ้นนี่หรอก
ต่างลั่นเลยเก่งกว่า มันลงไว สร้างมันกำลังตั้งมาแล้วเว้ย
โอ้กิน
ซื้อไหม
เนี่ยขาปักตีน
ดึงเฉียงต้นว่ะ โอ้ย
รถโยกนะ คนนั่งโกเป็นคนนั่งโกกัน
โอ้ต้องพี่ต้องพี่
เอาเอาเขาตัวเอาหัวมาตัวเหรอตัว
ลงแล้ว
เรียบร้อยน้ำกันแล้ว
ดับเครื่องไง จ่าตอง จ่าตอง
เอาไม้มาห้องไว้ก่อน โลกไปทางไหนเลย
วางไว้ข้างใน
หาไม้มาห้องให้กันทำกันก่อน จานตองไม่เป็นไรจานตอง
เงินไปจ้า
ฮะ
เงินไป
ต่อสลิงต่อสลิงมานำ
มันจะคำก่อน
เอาเอาตัวมานับไป
สลิงเขาอยู่ไอ้
มีจ่าตองแล้วมีโซ่อยู่
จอทางล่างเราต้องจอทางล่างดึงทางล่างเอา เล่นมาจอทางล่างดึงล่างเอา
เขาจะมาแล้วที่อยู่ป่ะล่ะ
อยู่อยู่หั่นละขี่รถไปบ้านก่อน
เดี๋ยวมันจะลงแห้ง โคกบวกไปหมู